แล้ว เฮ้ยขอบคุณค่ะ ไปนั่งด้วยได้ไหมมาเลยด่วนด่วน ทำไมปวดฉี่อ่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ เฮ้ยแชร์อะไรไปไหนอะคะพี่อุ้ยสิบแชร์เลยล่ะ เลิศเลยล่ะ คุณด้วยคืออะไร น่ารักจังครับนะคะ ไปด้วย ผมไปด้วยอะไร ไม่ไหวแล้ว โอ๊ยปวดฉี่ไม่ขอบคุณนะคะ ฉี่คืออะไร โอ๊ยเขาจะลงอะไรล่ะ ซุกี้มารวมไหวไหมเต็ง อะไรให้อาจจะยังนะ เอาไปก่อนเดี๋ยวเติมอีก อะไร เฮ้ยขอบคุณค่ะ ใครอ่ะ มัดรวมไม่ได้ อะไรเนี่ย กาว่ามองทำไม ไม่ เอาใจส้มมา เอาใจส้มมา จะไปเข้าน้ำไหม ลงตอนไหน อีกแป๊บหนึ่งก็จะไปแล้ว ทำไมอ้วนเอ้า ก็กิน เนาะ รับไปต่อตอนไหนรับยังไงรับไม่ได้หรอก ขำอะไรอะขำดูหอ ตัวโลตัวกินกับผมสักนานไหม หุ่นนี้เสียงแน่นตึบอ่ะแน่นอน ผีข้างหลังเฮ้ย ไม่มีหรอก ขำอะไรเนี่ยขำดูหอบ้าง ขอดูนั่นหน่อยครับเฮ้ยถ้าพี่มาอีกรอบหนูจะบอกแล้วนะ วันนี้บล็อกคนไปกี่คนแล้วนะ วันนี้บล็อกไปกี่คนแล้วนะ ไฟไม่ดับอีกวะ ไม่ดับ ใช่ไหมแต่ละเมนอะ บล็อกใครดีนะวันนี้ ทำดีๆนะเขาไม่ได้มาไลฟ์บ่อย ผมเติมไปส่งหมดแล้วครับ <laughs> ตัวจริงหลับ หลับจริง ใครเนี่ย แกล้งแบบดีครับ ใครอ่ะ หาไหมคะไม่มีโอ้โอ้ยชมพู่ อืม เขาอยู่นนไทยนะ หาเพื่อน น่ารักจัง โอเค โสดแล้วนะป้าเที่ยวกัน อืม ดาราสาวโสดวันครบรอบฉันจะบ้า นี่ก็โสดมาสามปีแล้วยังไม่พูดเลย อยู่ด่านค่ะใกล้ๆอยู่เดินไทย ลูกไม้สีแดงซะด้วย มันก็มีให้เห็นไง อะไรอย่างเงี้ย โคตรแย่ เออ อะไรประมาณนั้น พี่นอนกับใครเหรอนอนคนเดียว ต้องเบื้องหลังคนเดียวไปกินเขา ใจแตกค่ะพี่ เออ ห้องนี้มีคนดูเยอะจังครับ เอ้า ไม่รู้ว่าน้อยนะ ปกติเป็นพันว้าวน่ารักมากขอบคุณค่ะ ฉันพูดอะไรไม่รู้ ซีเข็ดอ่ะรู้ไหม พี่ก็หลงเข้ามาเหมือนกันอีก เหงา คนเยอะแยะไม่ต้องเขิน เออ คนเยอะใคร สวัสดีครับพี่คนสวย ห้องนี้มีแมวด้วย ฮะ ไหนแมว ขอแมวหน่อย แสดงว่าคนไลฟ์สวย อาจจะยัง เขาน่ารักมากค่ะ ผ่านไฟแดงหนองสังเลยอุ้ยเขาผ่านไฟแดงหนองสังทุกวันเลย สาวที่ไหน นนไทยครับเตง ไม่น่าเลยออกไม่ได้ เอ้ย ออกไปก็ได้ คนโคราชค่ะ เฮ้ยขอบคุณค่ะ ได้เวลาแล้วปะ เวลาอะไร ขยายเต็มตัวไหน มันขยายไม่ได้เอ้ย ซูมแต่มันซูมได้ ไม่นอน รออีกแบบหนึ่ง ไกลแท้ เอ้า เกินใจเหรอ ไว้ขอบคุณค่ะอุ้ยแมวอุ้ย ไว้ขอบคุณค่ะ จัดฟันไหมครับอือหือไม่จัด แต่จัดทุกวันนะ อยากไปเที่ยวกับพี่ฟ้าอยากไปเที่ยวกับพี่ผู้เหมือนกันเราอยู่เชียงใหม่อ๋อ อะไรแดงๆไม่รู้อะลูกไม้หรือเปล่า อย่ารีบลงนะไม่รีบช่วงล่างแน่นมากแน่นเหิม บึ้มบ้ามอะ จัดอะไรเหรอ จัดว่าเด็ด คนใส่ก็สวยจ้ะอุ้ยขอบคุณในเตียวค่ะ ผมจะถึงโนนไทยแล้วครับ <laughs> มาด่วนจ้า เขาเขาอ่านไม่เร็วปะ <laughs> อุ้ยขอบคุณค่ะอุ้ยทำไมเธอให้เยอะจังอ่ะ ใครเนี่ย โอ้ยสี่สิบนาทีแล้วจะไปละ อุ้ยขอบคุณค่ะ โอ้ยขอบคุณค่ะ จะเดี๋ยวใครเหรอ อะไรเนี่ย อ่านไม่ทัน เฮ้ย ใครเนี่ยไปหาได้ไหมอาติก็มาสิ โอ้โห แต่อย่ามาพิมพ์นี้นะเว้ยเดี๋ยวมีประเด็นนะ คนดูเยอะนะ ถ้าไปนอนไทยแล้วได้เลยครับได้เจอกันไง อืม กินไป เบียร์ขวดหนึ่งกลับบ้านสิขอกินด้วย มัน หน้าตาแบบผมมีสิทธิ์ไหมครับ หน้าแบบไหน ถ้าเป็นทรงเอก็ได้นะ แต่ละคนเอออาหวังเก้าสิบห้าโอ้โห อีกห้าเปอร์เซ็นต์ล่ะ น่ารักเข้าเลยค่ะผมอยู่เนี่ย จริงเหรออยู่ไหน เจอแล้วโอ้ยไปก่อนน่ารักขอบคุณค่ะ อ้วนไปไหนแล้ววะเอ้ยขอบคุณค่ะ แพ้เลย ไอ้มาสี่คน มาสามอย่าถามสี่นะจ๊ะ ใครรอไฟดับวะ เขาขอแบบ ปลาวาฬอะไรเงี้ยเดี๋ยวไฟดับ โอ้ยวันเนี้ย หน้าตีตีมีสิทธิ์ไหม มีเสมอแหละหวังสี่จ้ะ เอาไฟดับ ปลาวาฬมาเลย มีอะไรบ้างวะ ขอแบบชิ้นใหญ่ๆอ่ะ เออขอชิ้นใหญ่ๆแล้วแบบไฟดับเลย ไฟดับก็มีสิบบาท <laughs> สิบบาททำอะไรได้อ่ะเอ้ยขอบคุณค่ะ เอ้ย หืม ใส่พระวัดหนองสองเตา อะไรวะแม่งโคตรรั่ว ไม่อะไร อะไรอ่ะ นี่ค่ะเต็ง ไฟดับมันจะไม่เห็นเอานะอ้าวมันเห็นคนเขารอดูไฟดับเนี่ย มีโอกาสจะเปิดให้นะเต็ง <laughs> จะรั่วพี่ฟ้าเออหนูก็จะรั่วเหมือนกันพี่ผู้ แม่งเอ้ย ปวดเยี่ยวอ่ะ แบบนั้นเติมส่งให้เธอไป <laughs> สักทีเหอะ เห็นแล้วอยากสวดสวดอะไร หีสวด